ประจำโรงเรียนธงประจำสีครับ ต่อด้วยขบวนกองทัพนักกีฬานะครับ อ่าตามมาด้วยขบวนพาเหรดสีชมพูครับระดับสายชั้นอนุบาลนะครับ อ่าขบวนพาเหรดสายชั้นอนุบาลนะครับ แน่น่ารักสมวัยนะครับ <laughs> เหมือน ถือดีๆลูกถือดีๆเออพานพานจะหล่นแล้วถือดีๆครับถือดีๆนะครับ เหมือนจะค่อนข้างเหนื่อยนะครับเดินมาไกลนะครับเดินมาจากวัดบ้านสามบ้าวเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ แบตแบตใกล้จะหมดนะครับ น่าจะได้ชาร์จแบตนะครับถ้าได้ชาร์จแบตโดยขนมกับน้ำหวานนะครับน่าจะกลับมาแบตเตอรี่เต็มนะครับ เออขบวนดรัมเมเยอร์นะครับโอ้ น่ารักครับและขบวนเชียร์ลีดเดอร์ครับ รณรงค์ให้แปรงฟันนะครับ เอาละครับขบวนพาเหรดสีน้ำเงินระดับสายชั้นอนุบาลนะครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับน่ารักนะครับมีโบกไม้โบกมือให้ท่านประธานด้วยนะครับ นี่ครับเป็นสีสันนะครับ แต่มีควง คาถาโชว์นะครับ <laughs> น่ารักนะครับแม่ควงนะครับความสามารถพิเศษนะครับ นี่นะครับควงควงอยู่ที่เดิมนะครับ เป็นความสามารถพิเศษนะครับ มาแล้วครับดรัมเมเยอร์ครับแม่สวยหล่อกันทุกคนนะครับน่ารักจริงๆนะครับ เดินมาลูกเดินมาครับ ตามมาด้วยขบวนนักกีฬาตัวน้อยนะครับ เออ ครับผมนะครับโอ้น่ารักนะครับโบกไม้โบกมือ อ่า อ๋อมี ไปลูกไปอ่าอ่าแฟนซีครับขบวนแฟนซีครับ โอ้ อ๋อเจ้านะครับแต่งตัวชุดไทยนะครับ เอ่อรณรงค์ครับสวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เอ่อขับรถก็คาดเข็มขัดนิรภัยครับ ถ้าขับรถจักรยานยนต์ก็ให้สวมหมวกนิรภัยนะครับ ตามมาด้วยขบวนจากห้องเรียนคู่ขนานครับ โอ้ เอาละครับไม่ปั่นแล้วนะครับ อ่าเดินมาเลยครับโอ้มีทักทายท่านประธานด้วยนะครับ อ่าตามมาด้วยขบวนพาเหรดสีชมพูนะครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทุกคนนะครับ อ่านะครับเรียกได้ว่าสวยทุกคนนะครับวันนี้ครับ เมื่อวานนี้เป็นนักกีฬานะครับวันนี้ก็มาเป็นดรัมเมเยอร์ต่อนะครับ มาครับ ขบวนเชียร์ลีดเดอร์สีชมพูครับอ้าวไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรนะครับ อ่านักกีฬานะครับ ตามด้วยขบวนกองเชียร์ครับขบวนแฟนซีสีชมพูครับมาในตรีมคริสต์มาสนะครับซานตาคลอสนะครับเอลนะครับ เข้ากับช่วงเทศกาลนะครับเดือนหน้าก็จะเป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสแล้วนะครับ ตามมาด้วยขบวนนักกีฬาครับ สีชมพูครับ อ่าขบวนขบวนดุริยางค์เตรียมตัวเลยนะครับดุริยางค์เตรียมเคลื่อนต่อเลยนะครับจะได้ไม่ขาดช่วงนะครับ อ่าหันหน้ามามองท่านประธานครับมองมาทางท่านประธานครับ ยิ้มหวานๆครับวันนี้ใครยิ้มหวานท่านประธานมีรางวัลมีขนมมาแจกให้นะครับ ตอนนี้กำลังให้คะแนนอยู่นะครับตอนนี้ครูกำลังให้คะแนนอยู่นะ ใครยิ้มหวานในท่านประธานนะเตรียมรับรางวัลนะครับ ตามมาด้วยขบวนพาเหรดสีน้ำเงินนะครับ มาแล้วครับ ขบวนพาเหรดสีน้ำเงินครับ